อาจารย์เปิด YouTube ทำไมครับในเมื่ออ่านจาก TikTok มึงรู้ได้ไง ไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลยกูนั่งอ่านเนี่ยส่วนมากกูจะอ่าน YouTube ด้วยซ้ำ มึงนี่มันปัญญาอ่อนจริงๆไม่ได้แหกหูแหกตาดูเลย
อะ
ถ้าเราเป็นพระเอกจะได้บุญไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเริ่มปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงเดี๋ยวก่อน กูก็นึกว่าจะมาพูดจาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงเดี๋ยว ปัญญาอ่อนมากนัก ไม่ต้องกลับเข้ามาดูอีก ถ้าอ่านบทสวดมนต์ <coughs> ผิดแบบสะกดอ่านอ่านออกเสียงไม่ถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโกรธไหมครับ <coughs> ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โกรธมึงมึงก็ไม่ต้องสวดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แค่มึงสวดผิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาโกรธมึงเรื่องอะไร มึงเนี่ยมันมโนเพ้อพบจริงๆนะมึงคนไทยเนี่ยมันติดสันดาน ปรุงแต่งเก่งแล้วก็มานั่งหวาดกลัวเองแล้วใครสอนมึงมาว่ามึงสวดมนต์ผิดเท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโกรธมึง ใครสอนมึงมามึงมานั่งกังวลทำไมอ่ะ เนี่ยคนไทยในประเทศไทยมันติดสันดานขี้กลัว และกลัวกับเรื่องอะไรเรื่องปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไร้สาระ สวดมนต์ให้เทพเทวาแทนที่เทพเทวาจะดีใจเสือกจะมาโกรธกูกูจะกระโถนตีกระบาลเทพเทวาให้ กูถ้าทำดีแทบตายแต่เสือกมาโกรธกูเพราะกูอ่านหนังสือผิด มึงอย่าเป็นเทพเลย กูจะตีให้ร่วงสวรรค์เลยเดี๋ยวก่อน
Oh no!
มึงมันปัญญาอ่อนมโนเพ้อพบไร้สาระเพ้อเจ้อ มึงอ่านหนังสือผิดมันจะเป็นหอกอะไรล่ะก็มันอ่านผิดก็คืออ่านผิด มึงมีเจตนาในการอ่านผิดไหมล่ะมึงมีเจตนาในการออกเสียงผิดไหมล่ะก็ไม่มีอ้าวแล้วใครจะมาโกรธมึงในเมื่อมึงเป็นคนอ่านเอง แล้วกูถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานั่งฟังมึงตอนไหน มึงเชิญเข้ามาเหรอ เขาใส่มึงใส่ซองให้เขาหรือเปล่าเขามาขนาดมึงนิมนต์พระมาสวดมนต์ที่บ้านมึงจะต้องใส่ซองเลยนะ แล้วมึงเชิญเทพเทวามาบ้านมึงมานั่งฟังมึงสวดมนต์ถูกบ้างผิดบ้างเนี่ยมึงใส่ซองให้เขาหรือเปล่า เป็นกูกูไม่ไปนะไม่ใส่ซองให้กูอ่ะ นี่มึงอัญเชิญเทพเทวาเทวดาทั้งหลายมามึงไม่ใส่ซองให้เขาได้เหรอ ทำไม ไม่กลัวผีหรอกครับกูกลัวมึงมากกว่าผีเยอะกูว่ามึงเนี่ยน่ากลัวน่าอันตรายมากกว่าผีอีก กูจะกลัวตำหอกอะไรผีกูกลัวมึงยังดีกว่า มึงน่ะน่ากลัวผีน่ะไม่น่ากลัวหรอก เตือนนะคนที่เล่น TikTok อ่ะเวลามึงพิมพ์ซ้ำมากๆระบบมันบล็อกอัตโนมัติไม่ใช่แอดมินบล็อกนะระบบบล็อก เพราะฉะนั้นมึงอย่าพิมพ์ซ้ำกันเยอะๆนะมึงโดนระบบบล็อกกูไม่รู้ด้วยนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่ TikTok ถ้าพิมพ์ผิดกฎพิมพ์คำที่ไม่ควรจะพิมพ์ พิมพ์ในเรื่องที่ไม่ควรจะพิมพ์คำบางคำที่ไม่ควรจะพิมพ์ TikTok บล็อก เพราะมันผิดกฎชุมชนมึงพิมพ์ซ้ำบ่อยๆฝัดบ่อยๆมึงโดนบล็อกเพราะผิดกฎชุมชนรบกวนชาวบ้าน กูเห็นเนี่ยตอนเนี้ยคนโดนบล็อกเนี่ยเป็นพันคนเลยทั้งที่แอดมินเนี่ยแทบจะไม่ได้บล็อกเลย มึงระวังตัวเองนะกูเตือนแล้วนะกูไม่ได้บล็อกมึงแอดมินไม่ได้บล็อกมึงนะระบบมันบล็อกเองนะกูเข้าไปดูกันเนี่ยมหัศจรรย์มากโดนบล็อกเป็นพันคนเลย ผมฝึกจิตเห็นเกิดดับวิปัสสนามาเจ็ดปีแต่ตัวที่แก้ยากคือความเพิ่ม อยากเพิ่มความขยันอยากไปในทางโลกในพุทธวจนะมีวิธีเพิ่มความขยันไหมครับมีก็ความเพียรเนี่ยวิธีเพิ่ม สวดมนต์จำเป็นต้องศึกษาความหมายของคำสวดไปด้วยไหมครับจำเป็นสิ ไม่เข้าใจอีกเรื่องค่ะถ้าละนันทิความเพลินเท่ากับละสังโยชน์สิบข้อได้ไหมคะก็ละได้ไหมล่ะถ้าละได้ก็ละสังโยชน์ได้ คำถามคือละได้ไหม ความเพลินอะ ละได้ไหมล่ะ พระดูดวงผิดไหมครับผิดจ้านอนขวางประตูดีไหมครับ ก็แล้วแต่มึงมึงจะขวางก็ได้แต่ถ้ามานอนขวางบ้านกูกูเตะตายนะกูเตะกระเด็นกูเตะปิวนะ เออแล้วกูเหยียบซ้ำด้วยกูจะบอกให้
Oh no!
มานอนขวางประตูมานอนทำหาอะไรที่เดินเข้าเดินออกมานอนขวางประตู มึงไม่มีที่จะนอนหรือไงห้องมึงไม่มีหรอไปนอนบนหลังคาก็ได้แล้วถ้าไม่มีที่นอนไม่ต้องมาเดินขวางทางเดินคน พูดดีๆไม่เป็นเหรอเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของมึงอย่าสารแหน่เรื่องชาวบ้านกูจะพูดอย่างนี้มึงไม่อยากฟังก็ใส่หัวออกไปไม่ต้องมานั่งสอนชาวบ้านว่าพูดดีๆไม่เป็นเหรอกูไม่พูด พูดเป็นแต่กูไม่พูด กูอยากพูดกูก็พูดกูไม่อยากพูดก็ไม่พูด เคยเป็นกันไหมรู้สึกการเกิดมาเป็นคนมันเหนื่อยเป็นคนจน คนรวยก็เหนื่อย แต่ใครเกิดมาเป็นคนก็เหนื่อยเท่านั้นแหละเพราะมันต้องทำมาหากินกูไม่เคยเกิดมากูไม่เคยเกิดกูเกิดมากูไม่เคยเห็นใครไม่เหนื่อย
Okay.
บางคนมีตังค์แต่เหนื่อยเรื่องผัวเรื่องเมียบางคนไม่มีตังค์แต่มีความสุขเรื่องผัวเรื่องเมีย บางคนไม่มีตังค์ด้วยเหนื่อยเรื่องผัวเรื่องเมียด้วย แต่บางคนมีตังค์เหนื่อยเรื่องการงานแต่ไม่เหนื่อยเรื่องผัวเรื่องเมีย มันแล้วแต่จะเหนื่อยเรื่องอะไรแต่มันเหนื่อยด้วยกันทุกคน มึงอย่าคิดว่ามึงจนแล้วมึงเหนื่อยคนรวยก็เหนื่อย มันไม่เหนื่อยมาจะเอาเงินมาจากไหนกูก็เหนื่อยกูเหนื่อยสั่งสอนมึงทุกวันเนี่ยแหกปากด่าทุกวันกูเนี่ยเหนื่อยจะไปจะตายแต่กูก็ไม่ได้จน และกูก็ไม่ได้รวยแต่กูเหนื่อยอะไรกูเหนื่อยกับการสั่งสอนดุด่าว่ากล่าวตำหนิติติงมึงตามทำกูก็เหนื่อย เกิดเป็นคนมันเหนื่อยเท่านั้นแหละไม่มีใครไม่เหนื่อยหรอกมันอยู่ที่ว่าใครจะเหนื่อยเรื่องอะไร บางคนเหนื่อยเรื่องการทำมาหากินบางคนเหนื่อยเรื่องพ่อแม่บางคนเหนื่อยเรื่องลูกเต้าบางคนเหนื่อยเรื่องผัวเมียภรรยา บางคนเหนื่อยเรื่องของญาติสาโลหิตบางคนเหนื่อยเรื่องลูกน้องลูกจ้างบางคนเหนื่อยเรื่องเจ้านาย มันเหนื่อยด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่ใช่มีมึงคนเดียวที่เหนื่อยและมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับจนกับรวยทุกคนมันเหนื่อยด้วยกันทั้งนั้น แต่มันเหนื่อยกันคนละด้านมันเหนื่อยกันคนละมุม แต่เพราะมึงจนมึงยอมรับสภาพความจนของมึงไม่ได้ พอเวลามึงยอมรับสภาพไม่ได้มึงก็น้อยเนื้อต่ำใจว่าชีวิตมึงเกิดมาจน มึงก็เลยคิดว่ามึงเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาแต่ความเป็นจริงมันเหนื่อยเหมือนกันทุกคน คนกว่าจะรวยเขาก็เหนื่อยทั้งนั้นแต่มึงเหนื่อยแต่มึงไม่รวยเขาเหนื่อยแต่เขารวย เพราะอะไรความสามารถสติปัญญาความรู้ ที่เขาสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยขยันขันแข็งมีสติสัมปชัญญะในการที่จะพัฒนาทีตัวเองให้ขึ้นไปรวยได้แต่มึงทำไม่ได้มึงเลยน้อยเนื้อต่ำใจโทษใครโทษตัวเอง พัฒนาตัวเองก็เยอะ
Okay.
ในบ้านตั้งไหว้เจ้าที่ได้ไหมครับ แล้วมึงไหว้ทำไมเจ้าที่มึงไหว้ตัวมึงเองเหรอหรือมึงไหว้ใคร ก็คนถือโฉนดที่ดินนะคือเจ้าที่มึง ใครถือโฉนดที่ดินล่ะ แล้วมึงไปไหว้เขาทำไมอ่ะจุดธูปไหว้เหรอไหว้พ่อไหว้แม่มึงหรือไหว้ตัวมึงเอง เจ้าที่มึงคือใครอ่ะ ใครถือโฉนดคนนั้นเป็นเจ้าของ มึงให้เจ้าของคือใครอ่ะกูงงมากเลย มึงไปไหว้ใครอ่ะ ใครยืนอยู่หลังอาจารย์ครับมึงเหรอมั้งมึงตายแล้วหรือเปล่าเรามาหลอกมาหลอนกูหรือเปล่าเรามายืนอยู่หลังกูกูว่ามึงตายแล้วเหรอมั้ง มายืนอยู่ข้างหลังกูได้เนี่ยมึงเป็นผีมาหลอกหลอนกูเหรอตายแล้วเหรอ เอาไว้เดี๋ยวกูเจริญเมตตาเผื่อมึงให้นะ กูไม่ทำบุญไปให้นะกูขี้เกียจไป เดี๋ยวกูเจริญเมตตาอยู่บ้านแล้วกันกูขี้เกียจไปทำบุญ
Oh no!
วันนี้กูไปงานศพมาพอดีเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวกูอุทิศส่วนกุศลให้มึงน่าจะเป็นสัมภเวสีสัตว์ตามมาหลอกมาหลอนกูที่บ้านนะนะตายแล้วล่ะสิ วันนี้เอาเครื่องสำอางเก่าไปทำบุญที่มูลที่ อาสานำไปแต่งหน้าศพมาบุญมาฝากสาธุ มีคนถกเถียงกันเรื่องพระอรหันต์ยังโกรธอยู่ไหม หรือไม่ขอความกระจ่างพระอรหันต์ไม่โกรธจะโกรธได้ยังไงพระอรหันต์อะไรมาโกรธ อนาคามีก็ไม่โกรธแล้วแต่เขาสามารถใช้อาการของความโกรธมาเป็นอาการในการดุด่าว่ากล่าวหรือสั่งสอนตามธรรมได้แต่ไม่มีความโกรธในใจจะโกรธได้ยังไง มานะนะมันดับไปแล้วมันจะมาโกรธได้ยังไง ไอ้กามราคะไอ้เขาเรียกว่า อะไรวะห้าอย่าง กามเอ่อสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะปฏิฆะดับไปแล้ว ดังนั้นพระอรหันต์ไม่โกรธแล้วปฏิฆะเนี่ยคือความโกรธความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายดับแล้วจะโกรธอีกได้ยังไงแต่เขาสามารถหยิบเอาอาการโกรธเพื่อมาสั่งสอนได้ ไม่ผิด ใช้ชีวิตทางโลกไปพร้อมๆกับทางธรรมความเพียรมากน้อยแค่ไหนแบบไหนคือหนัก ไปแบบไหนคือหย่อนไปเป็นฆราวาสแบบไหนคือพอดีคะ เราก็ต้องดูเองสิว่าความพอดีของเราตามบริบทการใช้ชีวิตเราจะมาบอกว่าพอดีแบบนี้พอดีแบบนั้นของคนนั้นคนนี้มันไม่เหมือนกันไง ยิ่งมากยิ่งดีเราต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองอะพูดง่ายๆ พิจารณาเอาเองเลย ที่บอกว่ามีเพศสัมพันธ์ ที่บอกว่ามีสัมผัสที่ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วบอกว่าเห็นเจ้าที่ใส่ชุดขาวออกมาเป็นตัวตัวหรือผีที่ตายแล้วมาหลอกอาจารย์คิดว่าจริงไหมครับเพอเจอร์ มันเห็นคนใส่ชุดขาวเดินออกมามาเห็นหมอมาตามมาตามตัวมันหรือเปล่า กูว่าพยาบาลมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วมันเห็นมาจากไกลๆกันเลยเดินมาจับตัวมัน แล้วมันกำลังเห็นว่าวับแวมแวมไงกูว่าหมอจากโรงพยาบาลมาตามตัวมันกลับโรงพยาบาลที่ใส่ชุดขาวอะนะไม่ใช่ชุดพราหมณ์หรือเทพเทวาเทวดานะชุดหมอ มาตามกลับโรงพยาบาลกูว่าเห็นผิดนะ โดนจับไปเรียบร้อยมั้งเปล่าเนี่ยกูว่า คำว่าเทวดาประจำตัวนี่คืออะไรครับแล้วคำกล่าวที่ว่าเวลากรวดน้ำอุทิศให้กับเทวดาประจำตัวไม่มีนะอันนี้เพ้อเจ้อเหมือนกัน ไปพร้อมกับชุดขาวเมื่อกี้นี่เลยนะไปพร้อมกันไปด้วยกัน อ่า จับมือไว้แล้วไปด้วยกันไปเลยจ้าไปพร้อมกันกับชุดขาวเมื่อกี้นี้ชุดขาวเหมือนกันเลยอาการเดียวกัน